สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้จะมาทานผลไม้ป่าค่ะ พามาดูผลไม้ป่า เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ลูกอะไรเอ่ย <laughs> ที่บ้านเจ๊ตุ่มเรียกว่าสีหวดค่ะ แต่ที่อื่นเรียกอะไรเจ๊ตุ่มไม่รู้นะคะเนี่ยผลไม้ป่า มันจะออกหวานๆแล้วออกฝาดๆนะคะ ลูกดำๆน่ะหวานค่ะ เป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่งนะคะ ที่บ้านเจ๊ตุ่มเรียกว่าสีหวดค่ะ บ้านเพื่อนๆเรียกว่าอะไรคะ
ไปเลยทำงานกับพ่อทำเย็นสบาย
นะคะ
วันอาทิตย์อ่ะ <laughs> เปิดเพลงฟังมาทุกแนว
สวยมากเลย
พ่อโอ๊คก็ต้องเปิดแบ็คพิงแน่เลย <laughs> รู้เรื่องโอ๊คต้องมาเต้นแบ็คพิง โอ๊ยไม่ได้แล้วโอ๊ย
สวยสวยทั้งนั้นเลยค่ะอ๋อ อันนี้อยู่ที่นาเจ๊ตุ่มเองนะ เพิ่งเจอเพิ่งมาเจอ ลมก็พัดมาด้วยช่วงนี้ช่วงห้าโมงเย็นค่ะ ลมเย็นสบายไม่ร้อน สวยค่ะ เขาเรียกลูกอะไรไม่รู้ภาษาไทย ไทยไทยกลางภาคกลางเขาเรียกอะไร แต่ที่บ้านเจ๊ตุ่มมันเรียกสีหวดค่ะ อร่อยนะคะ ลูกสีดำนี่จะออกหวานๆค่ะ
ก็เรียกกลางเรียกเสียงว่าเรียกจอบว่าอะไรจอบก็จะจบ
เนี่ย จุ่มชิมก่อนนะ
จอบกับเสียม
สีดำมันจะหวานหวานนะคะ
จอบกับเสียมเนี่ยอะไรบ้าง คิดถึงการทำงาน ยัดใส่ปากแล้วเนี่ย ร้อน
สีหวดค่ะ
รู้เรื่อง
ที่บ้านจะเรียกว่าสีหวด กินผลไม้ป่ากันด้วยกันนะคะ วันนี้
แต่ไอ้ร้อนมัน
ขอแนะนำ
เอาน้ำเปล่า
ภาษาที่บ้านเรียกว่าสีหวดค่ะ <laughs> ภาคกลางเรียกว่าอะไรไม่รู้
แล้วก็แล้วก็มาแก้อันของคนเก่า
กำลังสุกค่ะ ถ้าสุกแล้วจะออกสีดำๆ หวาน ออกหวานหวานฝาดฝาด
ก็ยังทำอยู่ที่เดิมก็งงว่าทำไม
เนี่ยเนี่ยยังไม่แก่เนี่ยถ้าลูกยังไม่แก่จะเป็นเช่นนี้นะคะ อันนี้ลูกแก่แล้วค่ะ ก็อร่อยนะคะ หวานหวานฝาดฝาดแต่หวาน แต่ลูกสีดำจะหวานเยอะหน่อย ผลไม้ตามฤดูกาลผลไม้ป่าค่ะ นี่คือใบเขานะคะ นี่คือใบของเขา มันจะคล้ายกับ ใบใหญ่ๆ นี่คือลำต้นของเขา อันนี้ต้นเล็กนะคะ ต้นเล็กก็เป็นดอก เป็นลูกแล้ว มีลูกแล้ว ต้นเล็กๆก็มีลูกแล้ว ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอบคุณ ทุกกำลังใจที่มีให้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ คิดสิ่งใดก็สมมุ่งมา่ปรารถนาเงินทองไหลมาเทมาเฮงๆรวยๆนะคะ ขอให้สุขภาพขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองค่ะ มีความสุขทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ